งูใหญ่ หล่นลงมาจากหลังคากระท่อม มากองอยู่ที่พื้นใกล้ๆปลายเท้า รีบชักเท้าเข้ามา ทำยังไงดีล่ะ รีบลุกขึ้นวิ่งออกไปจากกระท่อมนี้เดี๋ยวนี้ซะเลยเป็นไง แต่ว่าอย่าดีกว่า เจ้างูนอนเป็นขนดอยู่บนพื้น ชูหัวขึ้นแผ่แม่เบี้ยแลบลิ้นแผลบๆจ้องมองมันอย่างไม่กระพริบตา ถ้ามันฉกเข้ามาจะทำยังไงล่ะ อ๋อนึกออกแล้ว พระบรมศาสดาทรงแนะนำวิธีป้องกันงู ให้แผ่เมตตาแก่ตระกูลงูทั้งสี่ เอาล่ะ ทำตามวิธีนั้น ข้าพเจ้าขอแผ่ความปรารถนาดี แก่ตระกูลงูทั้งสี่ คือวิรูปักขะเอราปถะ ฉัพพยาปุตตะ กันหาโคตมกะ ข้าพเจ้ามาที่นี่ด้วยเจตนาดี มิได้มาเพื่อมุ่งร้ายต่อใครแม้แต่น้อย หากท่านไม่มีเวรอันใดได้ผูกพันไว้กับข้าพเจ้าในบุรพชาติ ก็ขอจงหลีกไปเสียตามทางของท่าน แต่ถ้าข้าพเจ้าถึงคราจะต้องใช้กรรมเก่าให้หมดสิ้นไปเดี๋ยวนี้ ก็จงทำร้ายข้าพเจ้าเสียเถิด งูใหญ่ตัวนั้นคลายขนดออก เลื้อยออกมาจากกระท่อมอย่างช้าๆ โล่งอกไปที คราวนี้คงนอนได้สบายไม่มีอะไรรบกวน อ๋อดับไฟซะก่อนที่จะนอน เสียงหัวเราะ แล้วนั่น มือดำๆผอมเลยแต่หนังหุ้มกระดูก โผล่มาจากฝาผนังอย่างช้าๆยื่นไปจับดวงประทีปไฟก็ดับทันที ในกระท่อมตอนนี้มืด มีแสงสว่างเลือนลางเข้ามาทางประตูได้บ้างนิดหน่อย มือประหลาดนั้นเป็นมือของใคร ทำไมจึงทะลุฝาผนังออกมาได้ ทำไมจึงมาดับไฟ จะว่าตาฝาดไปก็ไม่ใช่ ไฟดวงประทีปดับไปจริงๆทั้งที่เนยใสอันเป็นเชื้อยังอยู่เกือบเต็ม จะว่าไฟดับเพราะลมก็ไม่ใช่อีก ในกระท่อมไม่มีลมเลยสักนิด อาจจะเป็นอุปาทาน นอนดีกว่า เอ๊ะ อะไร เมื่อกี้นี้เสียงลม พัดมาเพียงวูบเดียวเท่านั้นแล้วก็หยุด ไม่ใช่ลมธรรมดาแน่นอน เพราะตั้งแต่หัวค่ำจนป่านนี้ ไม่เคยมีลมพัดเข้ามาในกระท่อมเลย ถ้าเป็นลมธรรมดาก็น่าจะพัดเข้ามาหลายครั้ง ใบมะม่วงข้างบนจะต้องส่งเสียงซู่ซ่าบ้าง แต่นี่ไม่มีอะไรเลย นอกจากลมวูบเดียว ช่างมัน ไม่สน นอนดีกว่า เอ๊ะ เสียงใครหัวเราะ นั่น ใครมายืนตะคุ่มอยู่ที่หน้าประตูกระท่อม เห็นหน้าไม่ถนัด เห็นแต่ว่ายืนขวางประตูอยู่อย่างสงบ แต่จากไม้เท้า และหม้อทองเหลืองที่ถืออยู่ในมือ สามารถทายได้ทันทีว่าบุรุษลึกลับนั้นคือสัญญาสี บางทีอาจจะเป็นท่านยมทัคคณีกลับมาสนทนาไต่ถามอะไรบางอย่างก็ได้ นั่นใครอ่ะ ใคร ทำไมไม่ตอบ นอกจากจะไม่ตอบแล้ว ยังเดินเข้ามาในกระท่อมอีก เขาเดินไปทางปลายเท้า อ้อมไปทางด้านขวามือ วางหม้อทองเหลืองไว้บนพื้น วางไม้เท้าพิงไว้กับฝาผนังแล้วก็นั่งลง เสียงหม้อทองเหลืองกระทบพื้น เสียงไม้เท้ากระทบฝาผนัง ได้ยินอย่างชัดเจน จ้องมองดูการเคลื่อนไหวของชายลึกลับผู้นั้นทุกระยะ ใครอ่ะ มีธุระอะไร ทำไมไม่ตอบล่ะ หรือว่าชายคนนี้ไม่ใช่คน แต่ว่าเป็นปีศาจ แน่แล้ว บุรุษลึกลับผู้นี้ก็ดี มือลึกลับนั้นก็ดี หรือว่างูใหญ่ประหลาดนั้นก็ตาม เป็นการกระทำของปีศาจแน่ๆ หัวเราะ อ้าว หายไปแล้ว ชายคนนั้นหายไปแล้วต่อหน้าต่อตา พร้อมด้วยไม้เท้าและหม้อทองเหลือง เห็นเห็นว่าเขาไม่ได้เดินไปไหน ไม่ได้เดินออกไปทางประตูเด็ดขาด ก็จ้องมองดูเขาอยู่ตลอดเวลา เขาไม่ได้แอบอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งของห้อง เพราะกระท่อมมีห้องเดียวแคบๆไม่มีอะไรอยู่ข้างใน นอกจากฟางแห้งวางอยู่เรี่ยราดบนพื้น แม้จะมืดก็ยังมีแสงสลัวสลัวพอจะมองเห็นในห้องได้ชัดเจน บุรุษลึกลับนั้นหายไปแล้วจริงๆเขาจะต้องเป็นปีศาจแน่ๆขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัวทันที อยากจะวิ่งหนีออกจากกระท่อมผีสิงไปซะเดี๋ยวนี้ ติดแต่ว่าพยายามระงับสติเอาไว้ แต่ถึงกระนั้นเหงื่อก็ยังชุ่มโชกไปทั้งตัว ค่อยหายหวาดกลัวแล้ว นอนดีกว่า ผีไปแล้ว คงไม่กลับมาหลอกหลอนอีกแล้วล่ะ ฮะ เสียงคนเดิน ไม้เท้ากระทบพื้น เสียงคนเดิน ไม้เท้ากระทบพื้นเป็นจังหวะอยู่ตลอดเวลา เสียงนั้นดังอยู่ในห้องนี้เอง แสดงว่ามีคนเดินถือไม้เท้าอยู่ในห้อง แต่ว่า ในห้องไม่มีใคร ว่างเปล่า ได้ยินแต่เสียง หรือว่าอุปาทานได้ยินไปเอง ไม่ใช่ ได้ยินเสียงจริงๆ อ้าว เงียบเสียงไปแล้ว คงไม่ต้องการหลอกหลอนอีกแล้วมั้ง ค่อยยังชั่วหน่อย โอ้ย นี่ใกล้รุ่งแล้วสินี่ แต่ไม่รู้สึกง่วงเลย คงจะตื่นเต้นกับเหตุการณ์ประหลาดมากไป แต่ยังไงก็ขอให้ได้พักผ่อนสักหน่อย พรุ่งนี้เช้าจะได้เดินทางไม่เพลีย นี่ทุกอย่างก็เงียบไปแล้ว เหตุการณ์ที่แล้วๆมาก็คงไม่เกิดขึ้นอีก นอนเถอะ ได้นอนค่อยสบายหน่อย ชายร่างผอมเกร็งอายุประมาณหกสิบศีรษะโลนหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวกระโดดเข้าคร่อมทับอกเรามือทั้งสองก็บีบคอแน่น โสภควะ โสภควะ เกิดแสงสว่างวาบขึ้นทั่วกระท่อม พร้อมๆกับร่างปีศาจที่นั่งทับอยู่บนอกเราหายวับไป หายใจได้สะดวกและตัวเบา เป็นอิสระแล้ว รีบลุกขึ้นนั่งอย่างเร็ว แต่ก็รู้สึกเหนื่อยอยู่ไม่น้อย เหตุที่เกิดขึ้น บางทีปีศาจซึ่งเป็นเจ้าของกระท่อมนี้อาจจะไม่พอใจ ที่เห็นคนแปลกหน้าเข้ามาพักในกระท่อมของตน จึงหาทางกลั่นแกล้งขับไล่โดยวิธีต่างๆถ้าหากเป็นคนใจอ่อน ก็คงจะหนีออกจากกระท่อมไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นตอนที่เห็นงูตกมาจากหลังคา บางทีอาจจะเป็นปรทิตูปชีวี เปรตบางตน ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณกระท่อมนี้ กำลังอดอยากหิวโหย เมื่อเห็นภิกษุผู้ทรงศีลมาพักจึงแสดงตัวให้ปรากฏ เพื่อขอส่วนบุญก็อาจจะเป็นได้ พยายามสำรวมใจให้สงบ ข้าพเจ้ามาพักในกระท่อมนี้ด้วยเจตนาดี ไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใคร ไม่ได้ตั้งใจจะยึดเอากระท่อมหลังนี้เป็นสมบัติของตน ขอพักเพียงคืนนี้คืนเดียว และก็จะจากไป ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าสถานที่นี้มีเจ้าของ จึงอาศัยอยู่โดยไม่ได้ขออนุญาต บัดนี้ข้าพเจ้าทราบแล้ว จึงขออนุญาต พักสักหนึ่งราตรี ข้าพเจ้าจะไม่ก่อความเสียหายใดๆให้เกิดแก่กระท่อมของท่านเลย อันหนึ่งข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลให้ท่าน บุญกุศลใดๆที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาด้วยการอุปสมบท ในพระธรรมวินัยของพระศาสดาก็ดี ด้วยการปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดก็ดี ด้วยการเทศนาสั่งสอนให้มนุษย์ เกิดสัมมาทิฏฐิ รู้ดีรู้ชั่ว ตามความเป็นจริงก็ดี ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลเหล่านั้นแก่ท่าน ขอท่านจงรับเอาอนุโมทนาและประสบสุขในคติภพของท่านเถิด
อ๋อตื่นแล้วเหรอท่านผู้ทรงศีล
ข้าพเจ้าตื่นนานแล้ว นี่เตรียมตัวจะออกบิณฑบาต
เมื่อคืนนี้เป็นยังไง ท่านนอนหลับสบายดีตลอดคืนเหรอ
สบายดี
จริงเหรอที่ท่านพูดเนี่ย
มีอะไรที่ท่านสงสัยล่ะท่านผู้ทรงพรต
ข้าพเจ้าลืมบอกท่านไปอย่างหนึ่ง
ท่านลืมบอกอะไรข้าพเจ้า
ลืมบอกที่ว่า กระท่อมที่ท่านพักนี้ เป็นที่อยู่ของสัญญาสีวาเสฏฐะ
แล้วยังไงล่ะ
วาเสฏฐะเพิ่งถึงแก่มรณกรรม เมื่อประมาณหนึ่งปีมานี้เอง
แล้วยังไง
ตามปกติไม่มีใครสามารถอยู่ในกระท่อมนั้นได้
เพราะอะไรท่านผู้ทรงพรต
เพราะจะถูกปีศาจหลอกหลอนต่างๆนานา ท่านสามารถอยู่ได้ตลอดคืน นับว่าเก่งมากทีเดียว
นับว่าข้าพเจ้าโชคดี ข้าพเจ้าจะออกไปบิณฑบาตแล้วก็ขอลาท่านเสียเลย
ท่านผู้ทรงศีลจะไม่กลับมาอีกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้ว ขอบคุณที่ท่านให้ที่พัก
ก่อนที่ท่านจะจากไป ข้าพเจ้ามีเรื่องหนึ่งที่จะบอกท่าน
เชิญท่านผู้ทรงพรต
เมื่อคืนนี้ ข้าพเจ้าได้ไตร่ตรองลัทธิของท่านอยู่คนเดียว รู้สึกซาบซึ้ง ในหลักคำสอนของพระสมณโคดมอย่างมาก ถ้าข้าพเจ้ายังหนุ่มแน่นไว้ไม่แก่ชรา ยังไม่ได้เป็นประมุขของสัญญาสีทั้งหลายอย่างขณะนี้ ข้าพเจ้าอาจจะไปฝากตัว เป็นสาวกของพระมหาสมณโคดมพระองค์นั้น แต่บัดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างสายซะแล้ว ขอให้ท่านเดินทางไปเป็นสุขเป็นสุขเถิด ข้าพเจ้าก็จะขออยู่ตามทางของตนต่อไป จนกว่าจะสิ้นลมปราณ
เป็นเวลาหลายวันแล้ว ตั้งแต่ออกจากพระเวฬุวนารามมายังไม่ได้ส่งข่าวให้เทวมิตรอุบาสกทราบเลย เพราะยังไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง นั่นประการหนึ่ง อีกประการหนึ่ง ยังไม่อยากอยู่เป็นหลักแหล่ง อยากท่องเที่ยวไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง เมื่อพบที่อันเหมาะสมแล้ว จึงจะตั้งหลักปักแหล่ง แล้วส่งคนไปแจ้งให้เทวมิตรอุบาสกทราบตามสัญญา ได้มาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อหมู่บ้านปินทุคาม เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ มีผู้คนอยู่หนาแน่น ผู้คนในหมู่บ้านยังไม่รู้จักพุทธศาสนา นับถือพระอินทร์เป็นสรณะ ทางด้านตะวันออกของหมู่บ้านมีเทวาลัย สร้างอุทิศพระอินทร์ รอบๆเทวาลัยเป็นป่า ต้นทองกวาวออกดอกสะพรั่งเต็มต้น เป็นที่น่ารื่นรมย์ เหมาะกับการบำเพ็ญเพียร อยู่ไม่ไกลไม่ไกลไปจากหมู่บ้าน ก็เลยยึดเอาร่มทองกวาวใหญ่ใกล้ๆกับเทวาลัยนั่นเองไปที่พัก ทุกเช้าเย็นมีชาวบ้านนำเครื่องสักการะต่างๆมาบูชาเทพ ในเทวาลัยเป็นหมู่ใหญ่ มีพราหมณ์แก่ผู้สนใจในทางธรรมบางคน มาสนทนาด้วยเป็นครั้งคราว ก็ได้สั่งสอนเขาให้เกิดสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ชักนำให้เกิดอุตสาหะในทางศีลภาวนา จนกระทั่งมีผู้เลื่อมใสถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งหลายคน ตอนกลางคืน ชาวบ้านเสร็จจากการบูชาเทพเจ้า กลับเคหสถานหมดแล้ว บริเวณเทวาลัยก็ปราศจากผู้คน ตกอยู่ในความเงียบสงบ ในยามเช่นนี้ จะถือโอกาสไปเดินเล่นบนลานหินรอบๆเทวาลัย ถือโอกาสเข้าไปในเทวาลัย ชมเทวรูป และดอกไม้ที่คนนำมาบูชา วางเกลื่อนกลาดบนแท่นข้างหน้าเทวรูป องค์เทวรูปแกะด้วยศิลาดำ ตั้งอยู่บนแท่นสูงกลางห้อง ข้างหน้าเทวรูป มีประทีปน้ำมันตามไว้ตลอดวันตลอดคืนสองดวง และคืนนี้ ชาวบ้านกลับกันไปหมดแล้ว จึงออกมาเดินเล่นที่เทวาลัยเช่นเคย และเข้ามาข้างใน ขณะที่มาถึงข้างหลังองค์เทวรูป ก็มีคนผู้หนึ่ง เดินขึ้นบันไดมาอย่างรีบร้อน ไม่ต้องการให้เขาเห็น รีบหลบเข้าบังหลังเทวรูป คนผู้นั้นเข้ามายืนอยู่หน้าเทวรูป เป็นหญิงสาวอายุประมาณสิบแปดปีเป็นอย่างมาก นางเปิดผ้าคลุมหน้าออก เอาดอกไม้วางบนแท่นบูชา ตาจ้องดูพักเทวรูปไม่กระพริบ ใบหน้าของนางมีแววเศร้าอย่างลึกซึ้งแฝงอยู่ ยกมือทั้งสองขึ้นประสานไว้ใต้คาง จ้องดูเทวรูปแล้วก็ฟุบหน้าลงกับฝ่ามือ สะอื้นหักหัก สักครู่หนึ่ง จึงเงยหน้าขึ้นจ้องมองเทวรูปอีก น้ำตาของเธอไหลเป็นทางอาบแก้ม คงจะมีทุกข์มหันต์อัดแน่นอยู่ในอกแน่นอน เฝ้าดูด้วยความสงสาร ท่านจะหลบหนีไปซะ ปล่อยให้เธออยู่บูชาคนเดียวก็ไม่มีทาง ห้องนี้มีประตูออกทางเดียว ถ้าจะเดินไปทางประตู หญิงสาวจะต้องเห็นแน่ๆ เอาล่ะ ซ่อนอยู่ข้างหลังเทวรูปดูต่อไปดีกว่า
ข้าแต่เทพเจ้าผู้ทรงศักดานุภาพ โปรดเมตตาสงสารข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้ากำลังตกอยู่ในห้วงมหันตทุกข์ โปรดช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิดเทพเจ้าผู้ทรงศักดา
ลูกเอ๋ย อย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลย พ่อจะช่วยเจ้า
เทวรูป เทวรูปพูดได้
ลูกเอ๋ย ไม่ต้องตกใจหวาดกลัวอะไรทั้งสิ้น เจ้าอยู่ในที่อันปลอดภัยแล้ว
พระบิดา ข้าแต่เทพบิดา ท่านได้โปรดข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าดีใจจริงๆ
บอกพ่อเถอะลูกเอ๋ย เจ้ามีความทุกข์อะไรอยู่ในใจ
ความทุกข์ของข้าพเจ้า ยิ่งใหญ่เหลือประมาณ คือเมื่อประมาณหนึ่งปีมาแล้ว ข้าพเจ้าถูกบิดามารดาให้แต่งงานกับพราหมณ์แก่ อายุหกสิบปีคนหนึ่ง ซึ่งมีฐานะร่ำรวยมาก แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
รูปร่างหน้าตาน่าเกลียดมาก แต่เพื่อเป็นการสนองคุณบิดามารดา ข้าพเจ้าจึงยอมตกลงแต่งงานกับพราหมณ์แก่คนนั้น เราอยู่กินกันมาเป็นปกติสุข เป็นเวลาหนึ่งปี แต่แล้ว เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ทำไม
เมื่อวานนี้สามีของข้าพเจ้าได้ถึงแก่กรรมด้วยโรคปัจจุบัน
ลูกเอ๋ย อย่าโศกเศร้าเสียใจไปเลย การเกิดการตายเป็นของธรรมดา การได้มาและการสูญเสียไปก็เป็นของธรรมดา ถ้าเจ้ารู้จักหลักธรรมดา และยอมรับหลักธรรมดา เจ้าก็จะสบายใจ นี่เจ้าไม่ยอมรับหลักธรรมดา เจ้าต้องการจะให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามที่เจ้าปรารถนา แต่มันก็เป็นไปตามวิถีทางของมัน เจ้าจึงผิดหวังและเป็นทุกข์
ข้าแต่เทพบิดา ข้าพเจ้าไม่ได้โศกเศร้าเป็นทุกข์เพราะการตายของสามี
ถ้าอย่างนั้น เธอเป็นทุกข์เรื่องอะไร
เทพบิดาไม่ทราบหรอกว่า หมู่บ้านพวกเราเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ แถวบ้านมีหัวฝังแน่นอยู่ในประเพณีโบราณ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรง่าย สิ่งใดที่บรรพบุรุษนับถือปฏิบัติมา จะต้องปฏิบัติต่อไป โดยไม่มีการพิจารณาสอบสวน
และความหัวเก่าของชาวบ้าน มันเกี่ยวอะไรกับความทุกข์ของเจ้าล่ะ
เกี่ยวข้องโดยตรงทีเดียว เทพบิดาเจ้า ในหมู่บ้านเรามีประเพณีอย่างหนึ่ง เรียกว่าสตุตี เมื่อสามีของหญิงคนใดตายลง หญิงนั้นจะต้องเผาตัวตายตามสามีไปด้วย
ทำไมต้องทำอย่างนั้น
เพื่อแสดงความรักบูชาอย่างแท้จริงต่อสามี ผู้ใดสามารถเผาตัวตายตามสามีได้ ผู้นั้นได้รับการยกย่องสรรเสริญอย่างเลิศลอยจากชาวบ้าน ไม่แต่เฉพาะตัวเธอเท่านั้นที่ได้รับการยกย่อง แม้แต่บิดามารดาของเธอ ก็พลอยได้รับความเคารพนับถืออย่างสูงอีกด้วย
มีไหม ที่หญิงไม่ปฏิบัติตามนี้
ข้าพเจ้าได้ยินว่ามี
แล้วเป็นยังไง
หญิงนั้นจะได้รับการตำหนิติเตียน และการดูถูกเหยียดหยามอย่างหนักจากประชาชนทั่วไป
ที่เจ้าพูดมานี้ก็หมายความว่า เจ้าไม่อยากเผาตัวตายตามสามีใช่ไหม อย่างนั้นใช่หรือไม่ เจ้าไม่อยากเผาตัวตายตามสามี
ใช่แล้วเทพบิดา ข้าพเจ้ายังไม่อยากตาย ข้าพเจ้าเพิ่งเกิดมาเห็นโลกเพียงสิบแปดปีเท่านั้น ยังอยากดูโลกไปอีกนานเท่านาน บอกตรงๆข้าพเจ้าหวาดสะดุ้งต่อความตายในกองไฟ อันทารุณโหดร้ายนั้น ข้าพเจ้าเห็นว่ามันไม่ยุติธรรม จึงจะให้ข้าพเจ้ายังยาวายตายไปพร้อมกับชายแก่ อายุตั้งหกสิบเจ็ดสิบแล้ว ข้าพเจ้าไม่ยอม ไม่ยอมเด็ดขาด
เมื่อเธอไม่อยากตายตามเขา เธอก็ไม่ต้องตายก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นสิเทพบิดา บิดามารดาและญาติพี่น้องข้าพเจ้า ต่างคะยั้นคะยอรบเร้าให้ข้าพเจ้าตายตามเขา เพื่อแลกกับคำสรรเสริญเยินยอของชาวบ้าน
เธอบอกความประสงค์กับเขาหรือยัง ว่าเธอไม่อยากตาย
ข้าพเจ้าบอกแล้ว
แล้วเขาว่ายังไง
เขารบเร้าให้ข้าพเจ้าตาย ปลอบบ้าง ขู่เข็นบ้าง ตัวการสำคัญที่สุดก็คือ บิดามารดาของข้าพเจ้านั่นเอง ท่านบอกว่า ถ้าข้าพเจ้าตายตามสามี วิญญาณของข้าพเจ้าจะกลายเป็นเทพเจ้า ประชาชนจะเคารพบูชา ครอบครัวพ่อแม่จะมีหน้ามีตา ท่านขอร้องข้าพเจ้าให้เห็นแก่ท่านเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อเป็นการสนองคุณบิดามารดา นี่แหละคือเหตุผลความทุกข์ระทมของข้าพเจ้า ข้าแต่เทพบิดา โปรดช่วยสัตว์ผู้ทนทุกข์ทรมานด้วยเถิด
ลูกเอ๋ย ไม่ต้องตกใจพ่อจะช่วยเจ้า พ่อเห็นนะว่าความยุ่งยากทั้งหมดนี้ เกิดมาจากบิดามารดาของเจ้าเป็นสำคัญ ถ้าสามารถเปลี่ยนจิตใจของท่านทั้งสองได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงเรียบร้อย แต่พ่อเองก็เป็นเพียงเทวรูป ซึ่งไม่สามารถจะทำอะไรได้ถนัดนัก พ่อจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่ง
บอกมาเถิดเทพบิดา ข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะปฏิบัติตาม
เวลานี้มีพระภิกษุในพุทธศาสนาองค์หนึ่ง มาพักอยู่ใต้ต้นทองกวาว ใกล้ๆกับเทวาลัยนี้ ท่านเป็นผู้มีคุณธรรมสูง ควรเคารพบูชาและเชื่อฟัง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พ่อจะมอบอำนาจถวายภิกษุรูปนั้น และพ่อจะไม่พูดกับใครอีกรวมทั้งเจ้าด้วย พรุ่งนี้เช้า ขอให้เจ้าพาบิดามารดาของเจ้า มาพบกับภิกษุรูปนั้น เวลานี้ก็ดึกมากแล้ว ขอให้เธอกลับไปบ้านซะ
ข้าพเจ้าขอลาเทพบิดา
เจ้าไปไหนมากลับบ้านดึกดึกดื่นดื่น
ข้าพเจ้าไปเทวาลัย
ไปทำไม
ไปกราบไหว้ ขอความช่วยเหลือจากท่าน
ให้ท่านช่วยเหลือเรื่องอะไร
อย่าให้ข้าพเจ้าต้องตายเพราะถูกไฟเผาล่ะ
เหลวไหล นี่เป็นประเพณีนะลูก และการกระทำของเจ้า จะทำให้พ่อแม่น่ะเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน แล้วเรื่องอะไรเจ้าจะไปขอความช่วยเหลือจากเทวรูปเช่นนั้น ไม่เป็นการสมควรเลย
แต่ข้าพเจ้ายังไม่อยากตาย เทวรูปก็เห็นด้วย การตายแบบนี้ไม่เป็นการสมควร
เมื่อกี้จะว่าอะไรนะ เทวรูปน่ะเหรอเห็นด้วย
ถูกแล้วพ่อท่าน
เหลวไหล พูดเข้าข้างตัวเอง
เปล่าเลยเทวรูปบอกข้าพเจ้าอย่างนั้น
เทวรูปบอก นี่เธอ เมื่อกี้ได้ยินลูกพูดหรือเปล่า
ได้ยินอย่างถนัดทีเดียวลูกบอกว่าเทวรูปบอก
แล้วเชื่อได้ไหม ว่าเทวรูปบอกอย่างนั้น
โอ้ยเทวรูปพูดได้ที่ไหนล่ะ
แต่นี่เทวรูปพูดได้จริงๆนะ บอกว่าจะพูดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายและจะไม่พูดอีกแต่จะมอบให้ภิกษุองค์หนึ่งทำหน้าที่แทน
ภิกษุที่ไหน
เทวรูปบอกว่าพักอยู่ใต้ต้นทองกวาว ใกล้กับเทวาลัยนั่นแหละ และยังบอกอีกว่าพรุ่งนี้พาพ่อกับแม่ไปหาภิกษุรูปนั้น พ่อกับแม่ต้องไปนะ
ไปสิ อยากไปดูให้เห็นจริงเหมือนกัน ดีไหมเธอ
ดี ฉันก็อยากไปให้เห็นเหมือนกัน